สวัสดีค่ะ
มามาสิพาไปเบิ่งแอปเปิล
<laughs> มื้อนี้ มาอีกแล้วมื้อนี้
เออ
ช่องย่าจ๋าสวีเดนค่ะมามาขึ้นรถเจอกันกับน้องก็เลยชวนกันว่า
เออ
ไปเฮาย่างล้อมหมู่อ้อมหมู่บ้านเฮาดิน้องสาวเอาเอาแมสออกสวัสดีค่ะ เอฟซี แน
โอเค่
เมียฝรั่งภูธรค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นี่ล่ะ คนมาคน
สาวหนองบัวจ้าสาวหนองบัว
สาวหนองบัวคนบ้านเดียวกันเมื่อมองตากันก็เข้าใจอยู่
กัน
<laughs> นี่ล่ะค่ะพี่น้องบ่ไกลบ่ไกลพ่อไกลบินตกนี่
อัน
นี่ต้นแอปเปิลเคยพากันมาขึ้นมีพี่คนหนึ่งพี่มณีดาเนาะ
พี่แถว
พี่มณีดามาขึ้นนี่ค่ะพี่น้องบักแอปเปิลคือกันกับบักม่วงบ้านเฮาเนี่ยล่ะนี่เพิ่นน่ะ
ทำในบ้านเท่ากับสิว่าบักม่วงเนาะ
เอาซิมมึงด้วยล่ะมันพ่ออันนี้ไปมันพ่อดองไป
แต่ว่ากับสีพ่ออยู่ได้พี่อื
เออ เออพุ่นน่ะเฮ้ยผู้สาวกินสม
ม สาวสำหน่อย
<laughs> ผู้สาว ผู้สาว ผู้สาวค่อยๆ กินสมพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่หมากแอปเปิลแม่คิดฮอดลูกคิดฮอดหลานบ้านเฮาเนาะ
อืม อืมคนในบ้านเท่ากับเป็นบักม่วงเนาะพี่
อัน อืมคันแม่นบ้านเฮาก็แม่นม่วงล่ะเบิ่งแหน่ไปตลาดตั้งแต่กี้เฮ็ดงานเหมือนครูพี่เลี้ยงเนาะเด็กน้อยแม่ครูไปตลาด
อืม
ซื้อแอปเปิลมาฝากแหน่เด้อหนูอยากกินหมากแอปเปิล
อืม
มาฮอดแล้วได้สี่หน่วยห้าหน่วยหน่วยละห้าบาทเนาะบ้านเฮาเนาะ
อืม
มาพาเป็นซีกเป็นซีกแหมพี่น้องพาเป็นซีกเป็นซีกเลยแจกเด็กน้อย เอาแจกให้แล้วเด็กน้อยล่ะเบิ่งของกูน้อยของมึงใหญ่พะนะ <laughs> ผู้เป็นแม่นี่ล่ะท่อกันละลูกหลาแม่ครู่ฮักท่อกันสุคนว่าสันว่าเนาะการเล่นกับเด็กน้อยพี่น้องมึงแน่อ่อนซ่อนมาเห็นปีแรกๆแฮงโอ้ยมาเยี่ยมน้องสาวอ่อนซ่อนหลาย
นะยากกันสิ ปีแล้วบ่ดกได้พี่
อืม
ปีนี้ดกพี่แต๋วพี่แต๋ว
จ้า
พี่แต๋วชอบเฮ็ดไทย
เออ มันแซ่บตลาดไผ่ไผ่บ้านเรือกับไผ่ไอ้ผลไม้
เออ อืมเอ้หนูหลงแล้วได้พี่บัดนี้เขาสิไปทางใดหนูลืมแล้ว
อันแอปเปิล <coughs> นี่
ติโอ้
เจ๊สิลืมไว้หลาย อืม
หลง
<laughs> พ่อแงนหน้าขึ้นฟ้าแน่น้อยนึงก็หลงแล้ว
เออหลง
<laughs> หลงทางแล้ว
สิพากันไปช็อป
ไป สิพากันไปย่างพากันไปช็อปไปเบิ่งว่าเพิ่นว่าเอื้อยท่านได้เคยเห็นไปว่าซั่น
โอ้โอ้ดีมากเลย แต่ว่าพี่ก็สิเคยเห็นแล้วล่ะวะ
ก็เลยสิไปเบิ่ง ก็เคยได้ย่างไปกับพ่อใหญ่เที่ยนึงแล้วล่ะนี่ล่ะพี่น้องค่ะหมู่หมู่บ้านของย่าจ๋านี่
เออ
เป็นตึก ขนาดหมู่บ้านเขาเจ้าปลูกต้นไม้ต้นไรเป็นเขียวสะอุ่มเด้อค่ะ พี่น้องบ้านเมืองเพิ่นนี่ล่ะค่ะ นี่ก็ย่างออกกำลังกาย นี่แหละค่ะพี่น้องก็ออกไปก็มาว่าอยู่กันกับน้องสาวเป็นหยังเพิ่นอยู่ตึกที่สามสิบเอ็ดกับพี่มณีดา แต่ยาจ๋าอยู่ตึกสิบสองคันบ่ได้มีธุระบ่ได้มาหากันบ่ได้เห็นกัน
เออ ก็พ้อกัน
<laughs> บ่ได้พ้อกันจักเทื่อ
เมื่อที่ขี่รถไฟพ้อกัน
เออ <laughs> แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งหมากอันไม้ซ่อมดอกไม้ดูค่ะงามคักพี่น้องเข้าเจ้าต้นทุกต้น ดอกทุกดอกสิเป็นผลไม้ที่สิเป็นสวยๆงดงามอันนี้ก็แม่นผลใบหมากไอ้สดแบ
แบบอยู่อยู่สวนพี่
เออ แบบอยู่สวนแต่มันหังหน่วยน้อยนี่
อ๋อมัน อันนี้น้อยๆบ่ปีนี้ดกว่าพี่อยู่สวนพี่
อันนี้หน่วยน้อย กระดกอยู่แต่เอาบ่ได้เพราะว่าเพิ่น
อ๋อมันสูง
เพิ่นมีผู้เข้าไปดูแลเพิ่นเป็นอยู่บริเวณสถานที่ของเพิ่นไอ้ไอ้อารีสากับซ้อลาเอียกับน้องเพิ่น
อ๋อ อืม
เพิ่นก็เลยคือเฮาคือมันอยู่ในบริเวณของเพิ่นเฮาให้สิทธิกันซึ่งกันและกันจั่งซี้นะ
อืม อืม
เฮาก็สิไปล่วงล้ำข้ามเกินบ่ได้คันนอกจากอันเขาอยู่เขาก็บอก
เอาปีนั้นเฮาคือเอาได้ซั่น
ปีนั้นบ่ทันมีมีผู้ไปดูแลเด้อยู่สถานที่นั้นบ่ทันมีผู้เอามีตาผู้หนึ่งเขาเอาอยู่ข้างล่างหั่นที่หม้องหั้นบ่ทันมีผู้เอา
อ๋อ ดี อืม อืม
เฮาก็เลยไปเอาได้ไง
อืม
บัดเขาก็ว่าอยู่กันเมื่อวานก็ว่าอยู่อันท่องเธอคือบ่มาเอามาเก็บเอาโอ้บ่เป็นหยังดอกเฮาก็แบบ
อืม
เฮาก็ต้องให้เกียรติเขาแม่นบ่ล่ะ
อืม
เขาบอกอยู่เฮาก็ คือของแต่ของเฮาคิดเฮ็ดคิดใส่ใจเขาใจเฮาสินะน้องหล่า
อืม อันนั้นเป็นของปลาบ่แม่นหรือ
หือ
นี่หนูมาฉีดวัคซีนนี่พี่
อ๋อ
ฉีดวัคซีน
อืม
สองเข็มอยู่นี่ล่ะ
โวสันทรบ่นี่
เออนี่
อ๋อตะกี้มันอยู่พุ่นเนาะบัดนี้เขาย้ายมานี่ติ โอ้โวสันทรคันแม่นบ้านเฮาก็แม่นอนามัยเนาะ
เอออันนั้น
นี่ล่ะค่ะพี่น้องกลุ่มหมู่บ้านนี่บ้านเมืองเพิ่นมื้อนี้บรรยากาศฝนตกค่ะฝนตกตั้งมื้อคืนมื้อเช้านี่ก็เป็นอันเล่นอยู่ย่อยอยู่ดินยังบ่ทันได้แห้งค่ะพี่น้อง ไปยาจ๋าสิพาพี่น้องไปเบิ่งช็อปเนาะ อันนี้ก็เป็นสนามกีฬาสนามฟุตบอลสนามเอ่อเล่นของเด็กน้อยในกลุ่มหมู่บ้านของย่าจ๋าอยู่กับน้องเพิ่นอยู่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่มันมันสิเป็นคุ้มเป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านคือกันล่ะเนาะ
อืม
ของเฮากลุ่มของเฮานี่ไอ้ทุกโคสกอตันเห็นบ่
อืม
แล้วทุกโคสกอตันนี่แล้วแต่ผู้ใดสิอยู่เบอร์ใดเบอร์ใดนะคะพี่น้อง
แต่ว่าส่วนทางนี้สิแม่นทิ้งเล็ดแล้ว
เออมาทางนี้เป็นเออมาทางนี้เป็นทุนเรศ
เขามัน อืม
นี่เส้นทางเนาะเขาสิแบ่งแยกกัน
เออประมาณ
เส้นทาง นี่แหละค่ะพี่น้องบ้านเมืองเพิ่น ผู้ใดอยู่บ้านเฮาบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งนำกัน
สะอาดสะอาด
<laughs> แต่ว่าเขาเจ้าอยู่แบบสะอาดสะอ้านอีหลีค่ะพี่น้องแต่ขยะเขาเจ้าก็แยกขยะ พุ่นซึ่งสิพาไปเบิ่งพุ่นผู้เขาเจ้าย่างนำทางเก็บ เก็บขยะเขาเจ้าก็มีเหล็กคีบเขาเจ้าย่างเขาเจ้าก็บ่ย่างซื่อเด้ เขาเจ้าก็มีเหล็กคีบขยะพร้อมพุ่นน่ะ พี่น้องสิพาไปเบิ่งกัน
อาจจะพวกนี้อาจจะเป็นนักเรียนไหมพี่นักเรียนที่มาเฮ็ดเอกสารไหม
อืม เออเออพวกนักศึกษา
จ้ะเขาแบบซัมเมอร์เขาสิมา
อืมอืม
รับจ็อบ
นะซัมเมอร์
เอ่อผู้ว่างานเขาเอิ้นอีหยังก่อน
เออ เอออ่า praktik
เออพลาสติกเนี่ยเออ
เออ praktik นั่นค่ะ
เล็กน้อยเขาสิมาเฮ็ด
อืม พวกวัยรุ่นพวกนี่เขา
อืม
อันนี้ต้นต้นหมากอันแม่นต้นหมากไอ้เกาลักบ่นี่
หาเงินพิเศษ บ่บ่จ้ะมันสิเป็น
บ่ มันคือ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 
คือซื่อๆแต่บ่แม่นจ้ะ
บ่โอ้คันแม่นเกาลักมันก็แม่นอันนี้ เดี๋ยวสิให้
บ้านเฮาสิว่าบักข้อน้ำบ่
เออบักข้อน้ำคันแม่นบ้านเฮาเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ
<laughs>
นี่พี่น้อง
บักข้อน้ำคักคัก
คือคือหมากเกาลักไหมคะพี่น้อง เพิ่นน่ะ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งยาจ๋ามาที่แรกคือเอ้าเห็นอยู่ในหมู่เบิ่งว่า เอ้า สิแม่นหมากเกาลักบ่ว่าซั่นดอกว่า แล้วก็พี่น้องหลายหลาย ค่ะ นี่แหละก็บ่กล้ากิน นี่พวกนักศึกษาเขาอันแบบฝึกงานค่ะพี่น้องเขาพลาสติกอ่ะอืมอ่าอยากเร็วจักหน่อย
นี่ที่เป็นหมองเอ่อออฟฟิศของของบริษัทหนึ่งนะ
หรือพากันไปสอบ เอ่อ
ของพัก
บริษัททุนมาเรสเออลูคาราคาราเออคาราเออนั่นโอ้นั่นเขา
ห้องพักเขา
โอ้เขามาผู้ว่าเขามา
อืม
เขามาลองเฮ็ดมาลองใส่หน้าประตูหน้าต่างหม้องที่เขาให้ฝึกงาน
เออ เออมาทาสีมาหยังสินะ
อืมอืม จ้ะพวกนักศึกษา
ที่นี่อาจจะเอ่อวิศวะไปจั่งซั้นนะ
เออ
ช่าง
เออ อันนี้เป็นโรงเรียนเด็กน้อยเนาะนี่เนาะนี่
นักเรียนช่าง จ้ะ
นี่เป็นโรงเรียนของเด็กน้อย
มีดอกจิต
อืม
ก็บ่แม่นดอกจิตดอกคือแต่ตะเคียนก็เรียนอยู่นี่
โรงเรียนประถม โรงเรียนประถม
เออโรงเรียนประถมปหนึ่งปสอง
อืม
ปสามปสี่ปห้าปหกกันละบ้าง
จ้ะ แล้วค่ะพี่น้อง เอาเบิ่งว่าสิพาพี่น้องฮอดช็อปบ่ คือหลายนาที
สิยาวโพดบ่
<laughs> ค่ะ ค่ะพี่น้องมาฮอดช็อป อันนี้มันป้ายที่รูปเขาเฮ็ดไว้มันเกี่ยวกับอิหยังนี่หึ
เอ ออาจจะเป็น
<coughs>
กลุ่มอหย่างสักอย่างนะพี่
เป็นกลุ่มประธานกรรมการในหมู่บ้านบ่รึจั่งใดนี่
เอออาจจะแบบขายกระป๋องกาแฟขายนั่นขายนี่เนี่ย
จ้ะ
คิดว่าบ่
นี่ค่ะพี่น้องย่าจ๋าก็สิจบไว้ตรงนี้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
มันสิยาวโพดเนาะ
เออก็สิยาวโพดพี่น้องก็สิเบิ่งบ่ได้ ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อ ขอบคุณค่ะ
อาจจะเป็นช่อง